ตัวของท่าน ก็ได้บำเพ็ญตนให้สำเร็จประโยชน์ ตามเป้าหมาย ในส่วนรวม ก็ได้ทำประโยชน์ ให้กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทำประโยชน์ให้ลูกให้หลานให้บ้านให้เมืองเป็นอเนกอนันต์ เพราะฉะนั้นคุณงามความดีของท่านที่สร้างเอาไว้ จึงเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนจิตให้ระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน ทุกท่านก็ได้มองเห็นคุณงามความดีของท่าน จึงได้พร้อมกันจัดงานบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล อุทิศวิบากสมบัติส่งไปยังดวงวิญญาณของท่าน เป็นเถระบูชา ประการที่สอง จากน้ำใจของผู้ยังอยู่ น้ำใจของผู้ยังอยู่ก็คือพวกเราทั้งหลาย ได้มาระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน สมัยยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ได้ทำคุณทำประโยชน์เป็นนั่นเอกอนันต์ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ได้แสดงออกซึ่งน้ำใจอันประเสริฐร่วมกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล อุทิศถวาย ตั้งแต่วันมรณภาพจนกระทั่ง วันฌาปนกิจศพคือวันนี้ ก็ด้วยน้ำใจอันประเสริฐของทุกฝ่าย ประการที่สาม จากกตัญญูกตเวทีของศิษยานุศิษย์ ศิษยานุศิษย์ของท่านก็มีทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ เมื่อมารำลึกถึงคุณงามความดี ของครูบาอาจารย์ ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิทยาคุณและจริยสมบัติ ตลอดตลอดถึงการเกื้อกูลอุดหนุนสนับสนุนส่งเสริม ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ต่างคนต่างก็มาระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน จึงได้พร้อมกัน บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย เป็นอาจริยบูชา และประการที่สี่ก็เกิดจากการเสียสละ ของญาติมิตรและปวงชน ญาติมิตรและปวงชนเมื่อทราบข่าวว่า ท่านพระครูสิริธรรมวดี อาจารย์จันทากัลยาโน ได้ละสังขารหรือมรณภาพ ต่างคนต่างก็มาร่วมกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย ด้วยแรงแห่งกตัญญูกตเวทิตาธรรม กตัญญูกตเวทิตาธรรม เป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ประเทศไทยเรา เจริญรุ่งเรืองมาได้เพราะกตัญญูกตเวที พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาได้ ก็เพราะกตัญญูกตเวที สังคมไทยของเราสังคมปัจจุบัน เจริญรุ่งเรืองมาได้ก็เพราะกตัญญูกตเวที ลูกกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้วยจิตสำนึกว่าสอนให้ลูกจำทำให้ลูกดู อยู่ให้ลูกเห็นเย็นให้ลูกได้สัมผัสเป็นฉัตรป้องกันภัย ลูกๆทุกคนสำนึกในพระคุณของพ่อแม่ ศิษยานุศิษย์ก็ระลึกถึงคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ อาจารย์ครูผู้การุณพระคุณล้น ทุกๆคนทราบประจักษ์เป็นสักขี ท่านพร่ำสอนวอนสั่งด้วยหวังดีควรเปรมปรีปฏิบัติอย่าขัดใจ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอน ก็ด้วยจิตเมตตามุ่งหวังที่จะให้ศิษย์ทุกคน ประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีครู เราทุกคนมีครูไว้เตือน มีเพื่อนไว้ติ่ง มีอาจารย์ไว้อิงยิ่งเจริญก้าวหน้า เพราะฉะนั้นศิษยานุศิษย์ทั้งมวล ก็กตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ระลึกถึงพระคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเสาหลัก ของประเทศไทยของเรา ประเทศไทยของเราเจริญรุ่งเรืองมาได้ ทำให้เราได้มีแผ่นดินเป็นที่อยู่อาศัย ก็อาศัยสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นสถาบันพระมหากษัตริย์จึงถือว่าเป็นสถาบันที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง โครงสร้างของประเทศไทยของเรา ต่างจากต่างประเทศ ต่างประเทศยกตัวอย่างอเมริกา จากหลายประเทศมารวมกัน เป็นประเทศขึ้นมา ก็มีความจำเป็นจะต้องเลือกประธานประเทศหรือประธานาธิบดี ดังที่เราทราบทราบกันอยู่นั่นเอง แต่ว่าประเทศไทยของเรา สถาบันพระมหากษัตริย์ กับประชาชน ร่วมกันสร้างบ้านสร้างเมืองมา ตั้งแต่ก่อกำเนิดขึ้นมาเป็นประเทศไทยจนกระทั่งปัจจุบัน สถาบันพระมหากษัตริย์ได้ทุ่มเทเสียสละทุกอย่าง เสียสละชีวิต เพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศชาติบ้านเมือง เราได้มีแผ่นดินเป็นที่อยู่อาศัย ก็อาศัยสถาบันพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ได้ร่วมกันพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงเป็นปราชญ์เหนือปราชญ์ทรงเป็นบัณฑิตเหนือบัณฑิตทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โครงการตามแนวพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ กระจายอยู่ทั่วประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยของเรา มีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงมองเห็นว่าโครงการต่างๆสมเด็จพระราชบิดาได้ทรงวางรากฐาน กว่า สี่พัน โครงการกระจายอยู่ทั่วประเทศ ล้วนแต่เป็นประโยชน์แก่พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ดังนั้นพระองค์จึงมีพระปฐม บรมราชโองการว่า เราจะสืบสาน รักษา ต่อยอดนี่ พระองค์ก็ได้ดำเนินตามโครงการทุกอย่าง สมเด็จพระราชบิดาทรงวางรากฐาน เศรษฐกิจพอเพียง กระจายอยู่ทั่วประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ก็ทรงต่อยอด โคกหนองนา ทำให้เมืองไทยของเรา เจริญรุ่งเรืองมา จนกระทั่งปัจจุบัน อันนี้สถาบันพระมหากษัตริย์จึงมีความสำคัญต่อประเทศไทยของเรา ประเทศไทยทุกคนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงได้แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอด อันนี้ก็เพราะความกตัญญูกตเวที องค์สมเด็จพระบรมศาสดา ได้เป็นดวงประทีปของชาวโลก ทำให้ประชาชนชาวโลก ได้เข้าใจถึงหลักในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าพุทธบริษัททุกหมู่เหล่า จึงพร้อมกันแสดงออกซึ่งความเคารพ คารวะในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบรมครูของชาวโลก เพราะฉะนั้นกตัญญูกตเวทีจึงเป็นสิ่งสำคัญดังกล่าวแล้ว จะอย่างไรก็ตามชีวิตมนุษย์ก็เป็นไปตามกฎธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่เรื่องที่ไม่ธรรมดาก็คือว่า ระหว่างเกิดกับตาย นี่สำคัญมาก เกิดเราก็เกิดมาแล้วตายเราก็ทราบว่าจะต้องตาย อย่างแน่นอนเพราะมีพยานหลักฐานชัดเจนอยู่แล้ว แต่เราจะทำอย่างไร ก่อนชีวิตของเราจะแตกดับลาโลกไป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราทำคุณงามความดี ให้เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน มีอยู่บทหนึ่งว่า สังขารร่างกาย มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตน และประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่ก็หมายความว่าให้ทรงบำเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์ตน ก็คือประโยชน์ส่วนตัวของเรา ประโยชน์ท่านก็คือประโยชน์ต่อสังคม อันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเน้นให้เราสร้างคุณงามความดี เพราะฉะนั้น เกิดมาทั้งทีต้องทำดีให้ได้ จะตายทั้งทีต้องฝากดีเอาไว้ อันนี้สำคัญมาก เกิดมาทั้งทีต้องทำดีให้ได้ ทำดีให้กับตัวเองทำดีให้ลูกให้หลานให้บ้านให้เมือง ให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จะตายทั้งทีก็ฝากดีเอาไว้ ฝากความดีเอาไว้กับลูกกับหลานกับบ้านกับเมือง กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นเราจะตายเพื่ออยู่หรือเราจะอยู่เพื่อตาย ตายแบบช้างหรือจะตายแบบมดดำมดแดง ตายอย่างมีคุณค่าหรือตายอย่างไร้คุณค่าอันนี้สำคัญมาก ตายเพื่ออยู่เป็นอย่างไร ตายเพื่ออยู่ตายแล้วคุณงามความดีเหลืออยู่ จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีแล้ว แต่คุณงามความดีของพระองค์ก็ยังกึกก้องอยู่ทั่วโลก ชาวโลกก็ได้มองเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาว่าเป็นศาสนาแห่งสันติธรรม เป็นศาสนาแห่งสันติภาพเป็นศาสนาแห่งสันติสุข เพราะฉะนั้นจึงได้ประกาศยกย่องให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาสำคัญของโลกหรือศาสนาสำคัญสากล มีการเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ทั่วโลกในวันวิสาขบูชา อย่างนี้ก็เรียกว่าตายเพื่ออยู่ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ได้ทำคุณทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมือง พระองค์ก็สวรรคตไปแล้วแต่คุณงามความดีของพระองค์ก็ยังกึกก้องอยู่ในหัวใจพี่น้องชาวไทยทุกหมู่เหล่า อย่างนี้ก็เรียกว่าตายเพื่ออยู่ ขยับใกล้เข้ามาที่เมรุวัดป่าศรีเมยวดี ท่านพระครูสฤษดิ์ธรรมวดี จันทากัลยาโนก็ได้ทำคุณงามความดีเป็นประโยชน์แก่ลูกแก่หลานแก่บ้านแก่เมือง แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ การละสังขารของท่านหรือมรณภาพของท่าน หรือการตายของท่าน ก็ตายเพื่ออยู่คุณงามความดียังอยู่ในหัวใจของศิษยานุศิษย์ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกหมู่เหล่า อย่างนี้เราว่าตายเพื่ออยู่ อยู่เพื่อตายเกิดมาไม่ได้ทำคุณงามความดี ให้กับตัวเอง ไม่ได้ทำคุณงามความดีให้ลูกให้หลานให้บ้านให้เมือง หายใจไปวันๆเพื่อไม่ให้ร่างกายมันเน่า ความจริงคนประเภทนี้ตายแล้ว ตายจากคุณงามความดี ประการที่สองตายแบบช้าง หรือจะตายแบบมดดำมดแดง ตายแบบช้างช้างตาย ตามหลักภาษาไทยว่าช้างมันล้ม แต่เพื่อเข้าใจง่ายก็ขอใช้คำว่าตาย ช้างมันตายก็มีงามีกระดูกเป็นประโยชน์อยู่เบื้องหลัง ตายแบบมดดำมดแดงก็สูญสิ้นไปเลยไม่มีอะไรเหลือ ตายอย่างมีคุณค่าหรือตายอย่างไร้คุณค่า ถามว่าค่าของคนอยู่ที่ไหน ค่าของคนก็อยู่ที่คุณงามความดี เราทำความดีให้ลูกให้หลานค่าชีวิตของเราก็อยู่กับลูกกับหลาน เราทำความดีให้บ้านให้เมือง ค่าชีวิตของเราก็อยู่กับบ้านกับเมืองเราทำความดีให้กับประเทศชาติค่าชีวิตของเราก็อยู่กับประเทศชาติ เราทำความดีให้กับสังคมโลก ค่าชีวิตของเราก็อยู่กับสังคมโลก อย่างหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้สร้างคุณทำประโยชน์ให้กับสังคมโลก สังคมโลกก็ประกาศยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลก นี่ก็เพราะคุณงามความดี ค่าของคนไม่ได้นับจากทรัพย์มาก หรือนับจากตำแหน่งยศศักดิ์ศรี หรือนับจากปริญญาเอกโทตรี แต่อยู่ที่ผลงานที่มันทำ เพราะฉะนั้นค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินเงินทองข้าวของ บางคนก็มีเงินมากเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน แต่ไม่ได้ทำคุณทำประโยชน์ให้ลูกให้หลานให้บ้านให้เมือง ให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีเงินเหมือนมดแดงเฝ้ามะม่วง เป็นยังไงมดแดงเฝ้ามะม่วง มดแดงเฝ้ามะม่วงมันก็ก่อรังหุ้มมะม่วงเอาไว้ก่อรังใกล้ๆกับมะม่วงใครไปเอามากินมันก็กัดมันหึงมันหวง แต่มดแดงก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับมะม่วง